อันนี้ยกให้เลยนะครับนะฮะเอากลับบ้านไปเลยครับ
ถ้าอาจารย์ยิ้มอย่างนี้สงสัยจะ
เดี๋ยวหัวเราะไปห้าเลย
ถ้าอาจารย์หัวเราะอย่างนี้แสดงว่าไม่ติด
ไม่รู้ครับฝีมือดีก็ติดครับ
ทำอะไรดี ที
ที ชิปเล นะฮะ
ทีเพลชิป
แบบ ตรงใกล้ๆโคนเนี่ยเปลือกมันหนาหน่อยก็เหมาะกับเป็นตัวที ถ้าสูงขึ้นมาเปลือกมันบางเวลาไปเหยื่อแล้วมันจะฉีกขาดครับ
คือถ้าต้นมันเล็กเนี่ยมันจะ เวลาที่จะทำเป็นแบบตัวทีจะเปิดเปลือกยาก มันจะไม่มีพื้นที่ให้ ในการทำแบบชิปเราไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องห่วงเรื่องตัวเปลือกตรงนี้เลยนะครับมันก็ทำได้ง่ายขึ้น
สูงมาก
หาตามันเนี่ย
อ๋อเอาตามันเองฮะนี่ตามาให้นี่ฮะ
อ๋อตา เอาอ๋อ
ตาส้มโอมาให้นะครับ เป็นส้มโอพันธุ์ทองดีกับต้นตอพันธุ์ทองดีครับ แบบชิปก็เฉือนแบบชิป
ตาที่อายุอ่อนๆไม่ได้
ตาข้างบนสามตาไม่ใช้นะมันอ่อนเกินเอาถัดจากสามตาลงมาข้างล่างใช้ได้ครับ ข้างบนใช่ไหม
เนี่ย
ครับ เฉือนเป็นแบบชิปนะฮะเนื้อไม้เอาไว้ อันนี้แผลตรงไหนครับ
แบบที
แบบทีก็เฉือนแบบที
ที
พยายามอย่าเอาอวบมากเดี๋ยวมันกันตรงนี้ไม่ได้เอาขึ้นมานิดนึงนะฮะ แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย นี่ก็ได้ งั้นเดี๋ยวมันกันที่ไม่ได้ แล้วความสูงก็ ถ้านี้1 นิ้วก็1 นิ้วครึ่งลดจากขึ้นไป
ยอดมันยาวขนาด
ก็ยาวเท่ากับแผลนะฮะแบบเพจใช่ไหมฮะ
ครับ
แบบเพจฝีมือตรงนี้นะ
เรียบร้อย
ครับ
ตายต้นนี้
ข้างล่างก็มือดึง
แล้วนี้ต้องเอาเนื้อไม้
ไม่ต้องออกครับ
ดีที่มานะเนี่ยไม่ได้มานะเสียใจแย่เลย ติดเป็นร้อยไม่ติดสักที
ตัดลงมาสามตา แต่โคนใช้ไม่ได้เพราะแบบนี้ได้
แล้วใช้ความยาวมาก
ที่ไม่เห็นดีได้
อืม
ถ้ามันจะเปลี่ยนไหนนะเปลี่ยน ทางไหนได้ เป็นชิปไปก่อนแรก
อืม
เพราะมัน
ยาวเลยเอาจริงแล้ว
ทำชิปไปเลย
แบบแรกจะไม่รอด
ชิปไป
เลย
ใช่
เลย
แล้วก็เฉือนเป็นชิ้นส่วนให้มันเรียกว่า
ทุกอย่าง
กินคนกินไม่กิน แล้วไปกิน
ไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ได้ไหม ได้
ถ้าจะมีความเล็กหน่อยไปเปลี่ยนเลย